สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับ อันนี้เป็นชุดที่ผมเคยลงนะครับ ตัวแม่นี่ครับตัวพุ่น ลูกบกโจโฉบวกแม่เบอร์หนึ่งนะครับ ส่วนส่วนตัวนี้เป็นลูกบกไล่ บวกคู่เกิดโจโฉที่ผมว่าเฮ็ดเป็นชุดเอี้ยวบิดๆนะครับ ตัวนี้ ไก่สามเดือนกว่านะครับ สามเดือน กับอีกประมาณจัก เกือบสิบก็มือเนี่ยนะครับ ตัวนี้บิดนะครับนี่บิด เห็นมันเตะแล้วครับบิด จุดทดลองว่าจะไว้ถ้าตีกับไก่เชื่องเบิ่งนะครับ นี่นะครับพอเขา ของไล่เถา ไล่เถามันเป็นไก่ไก่ไทยยืนยืนกันยืนบิดนะครับ มีลายมาตัวหนึ่ง ลูกบอกลาย ส่วน สีออกแดงๆนี่สาม สามตัวนี้เนี่ย จะเป็นลูกบอก โจโฉ บวกแม่เบอร์หนึ่งนี่ครับลูกโจโฉแม่เบอร์หนึ่ง บักนี้งามครับนี่ ตัวใหญ่กว่าหมู่